สวัสดีครับเพจเฉพาะลูกหนังนักเรียนวันนี้มาดูคู่ที่2ครับของสาย A ครับสนามมอกรุงเทพธน ก็เป็นการชิงที่1ในสายครับทั้งคู่เนี่ยเข้ารอบไปแล้วระหว่าง ราชสีมาวิทยาลัยกับอบจ.ชัยนาทเข้าไปแล้วด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นประตูไหนก็เข้าไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะไปเจอใครเท่านั้นเองครับที่1ในสายนี้ฮะจะไปเจอที่3นั่นก็คือกรุงเทพคริสเตียนที่รออยู่ส่วนที่2ก็จะไปเจอกับสวนกุหลาบที่นั่งรออยู่ในรอบ8ทีมครับมาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันก่อนครับ ราชสีมาวิทยาลัยนั้นมี15แต้มครับวันนี้นะครับ อาจารย์สามารถกายขุนทศนะครับพาผู้เล่นนะครับสำรองลงสนามถึง8คนครับ line up 11 คนแรกของเขามาดูกันเลยนะครับ ทางราชสีมาวิทยาลัยใช้ประตูวันนี้เปลี่ยนตัวใหม่ครับณัฐพลสุขหมื่นครับลงเล่นเป็นนัดแรกครับแบ็กซ้ายยังคงใช้คงนัททองลินครับแบ็กขวาเป็นนันทพงษ์เติบจันทึกนี่เป็นคู่ตัวจริงครับทางด้านซ้ายและขวาคู่เซนเตอร์ครับใหม่ถอดด้ามทั้งคู่ครับเป็นภูวดลพันสิงห์สอนครับยืนคู่กับธเนศพลเง่าเกตนะครับกองกลาง2ตัววันนี้เช่นเดียวกันครับเหลือณชนนจิตระบอบคนเดียวครับที่เป็นตัวหลักนะครับที่ลงเล่นมาแล้วถึง5นัดส่วนณภัทรดาราสว่างวัดนัดนี้เป็นนัดแรกครับปีกซ้าย ธีรพัฒน์ศรีสูงเนินครับปีกขวาพานุวงศ์เทียนแก้วครับศูนย์หน้าคณพจน์พิมพ์ปุและกันพิสุทธิ์หีบสะน้อยซึ่งทั้ง4คนเป็นผู้เล่นที่ยังไม่เคยได้ลงสนามวันนี้พักหมดครับทั้งเจ้าโมและก็เจ้าปันปันพัฒน์เปรมปีครับวันนี้ไม่ได้ลงสนาม8คนครับเป็นสำหรับเป็นผู้เล่นสำรองที่ใช้ในเกมนี้เมื่อถามอาจารย์สามารถท่านบอกว่า เจอใครก็ต้องเจอครับขอ save เหลืองขอ save ผู้เล่นไว้ก่อนมาดูทางด้านอบจ.ชัยนาทครับโค้ชอ้อนครับอนุสรณ์ปานสันเทียครับวันนี้ไม่มีแผ่วครับมีอยู่แล้ว12แต้มถ้าวันนี้เป็น15แต้ม head to head จะดีกว่าราชสีมาวิทยาลัยจะขึ้นเป็นที่1นะครับแต่ถ้าหากว่านะครับแพ้ก็ยังได้ลุ้นแพ้ก็ยังเข้ารอบอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่2หรือที่3ก็ตามทีนั่นหมายความว่าถ้าที่2เนี่ย นะครับอาจจะต้องไปเจอกับสวนกุหลาบวิทยาลัย แต่เมื่อถามไปทางโค้ชอ้อนโค้ชอ้อนก็บอกว่าณเวลานี้ครับ อบจ.ชัยนาทมีความพร้อมมากเพราะฉะนั้นเจอใครก็ต้องเจอแหละครับ มาดู11ผู้เล่นคนแรกของเขาครับ line up นี้เป็นนันทวัฒน์กมลวิบูลย์ครับผู้รักษาประตูหมายเลข1นะครับแบ็กซ้ายเป็นปานชนกวังคีรีครับตัวเตะฟรีคิกตัวนี้ตัวเก่งครับตัวแบ็กขวาเป็นเทียเทพทองคำครับเจ้าที ดาวซัลโว6ประตูครับคู่เซนเตอร์ครับเป็น ชนชนันห้วย ห้วยหวดนะครับยืนคู่กับอดิเทพสมซื่อตัวนี้ก็ยังเป็นคู่ตัวจริงอยู่นะครับกองกลาง3ตัวครับรับอยู่2นะครับพายัคฆ์ศรีพนมครับยืนคู่กับพงศพัฒน์สุขเกษม ให้อลงกรพงศกัดเป็นหน้าต่ำครับปีกซ้ายเป็นศิวัฒน์ยอดแก้วครับนักเตะจากแดนใต้ครับปีกขวาเป็นนักเตะจากแดนเหนือครับธนวิทย์กาติ๊บครับศูนย์หน้าเมธาการุณวงศ์หมายเลข19นั่นคือ11ผู้เล่นคนแรกของอบจ.ชัยนาทจัดเต็มครับอบจ.ชัยนาทวันนี้ครับ ไม่มีผลต่อเขาก็จริงแต่จะมีผลต่อทีมที่เขาจะต้องไปเจอในรอบ8ทีมสุดท้ายมาดูกันครับว่าใครจะขึ้นเป็นจ่าฝูงของ